สวัสดีครับ สวัสดี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ สวัสดี เอฟ ซี ของหมอลำไก่น้อยครับ วันนี้แดดครับพี่น้อง ผมว่าจะไปงานครับ เดี๋ยว พาพี่น้องมาเบิ่งอาหารชนิดหนึ่งกัน ความโลภพี่น้องอยากให้พี่น้องมาเบิ่งกันครับ เป็นตาแซ่บจังวะ บรรยากาศที่หมู่บ้านของหมอลำไก่น้อยครับเงียบครับพี่น้องครับ เงียบดีครับโอ้ นี่ครับพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งครับ <coughs> บรรยากาศดีพี่น้อง เงียบเงียบครับในในหมู่บ้านแบบนี้ครับ เป็นหมู่บ้านพึ่งตัวเองครับ แน่นอนครับเจ็บคอครับคอบ่ค่อยดีพี่น้อง จะเป็นหยัง ออกกำลังกายหลาย ขาบ่ค่อยได้แล้ว นะครับเงียบบ่มีรถจักคันหรอกครับพี่น้อง แต่นี่ผมบ่รู้ว่าเป็นหยังม่วงอิหยังน่ะเป็นเดือนเก้าพี่น้อง นี่พี่น้องโอ้นี่ครับ เห็นไหมครับ อืม นี่ครับเทิงหัวเรานี่ นี่แหละคือความอยากของคนพี่น้องเนาะ นี่ครับบรรยากาศสบายสบายพี่น้อง เบิ่งแล้วนี่เป็นเดือนเก้าพี่น้อง อู้อย่างหลายเลยครับ ตกเพียบเลย เป็นครับ คุณครับอยู่ข้างในครับ เบิ่งเลยครับโอ้โหนะครับ ต้นนี้ถือว่าดกครับน้องเพียบเลย เดือนเก้า นี่ครับ เพียบครับ ถือว่าดกครับพี่น้อง นี่ผมบ่รู้ว่าม่วงหยังเด้อพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับม่วงหยังน้อนี่ นี่ครับมันเริ่มสุกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับโอ้บรรยากาศนะพี่น้อง โอ้มันจะแซ่บพี่น้อง นี่ครับปุ่มนี้แล้วนี่โอ้ นี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ แสงคือหลายครับโอ้โห ถ่ายรูปก็มีแต่แสงพี่น้องเนาะ แสงอย่างหลายเลย พี่น้องก็ได้ ผมว่ามันเป็น อืมเป็นบักม่วงเบาพี่น้อง ก็ลองเบิ่งพี่น้อง แค่นั้นว่านี่เป็นบักม่วงเบานะครับ เดี๋ยวลองเบิ่งกล้องหน้าเบิ่งพี่น้อง กลับมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งพี่น้อง นี่นะครับโอ้พี่น้องมีแสงเนาะ พี่น้อง นี่นะครับ ปุ่มนี้แหละพี่น้องเนี่ยโอ้มันจะแซ่บผมว่าเนี่ย นี่ครับ สุดยอดเลยย่างดกครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้หลายพี่น้อง พี่นะครับ พี่นะครับ แสงแดดแห้ง
ผ่านมา เจ้ากับ
แดดพี่น้อง
เฮ็ดดีแล้ว
แดดครับ
ถึงยังฮักเจ้า
อืมนี่ครับอ๋อ
สิห้ามหัวใจบ่ให้
เนาะ เพียบเลยครับพี่น้อง
คันเจ้า
แต่บ่เป็นของผมนะครับ
คนใหม่แล้วบ่ต้อง
บ่เป็นของผมนะครับ
ฮักเขาโลดเด้อ
บ่เป็นของผมครับพี่น้อง
เลือกคนใหม่แล้ว บ่ต้องห่วงอาย
เพียบครับ เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี้พี่น้อง
โลดเด้อ
นะครับ นี่ผมว่าน่ะเป็นเดือนเก่าพี่น้อง อืมบรรยากาศดีนะพี่น้องเนาะ มะม่วงพี่น้องเนาะ นี่เป็นเดือนเก่าพี่น้องโอ้ แซ่บๆพี่น้องปลาหวานน้ำลายแตกพี่น้องเนาะโอ้ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ย เห็นน้ำปลาหวานไหมพี่น้องเนาะ น้ำลายแตก เห็นน้ำปลาหวานพี่น้อง คือสิแซ่บประมาณนี้ ผมว่าเป็นเดือนเก้าแล้วครับเนี่ย แสงมันหลายพี่น้อง เป็นเดือนเก้าแล้วครับ มีอยู่หลายต้นอยู่พี่น้อง อ๋อให้พี่น้องเบิ่งความเคลื่อนไหวครับ พี่น้อง กลับมาที่ไก่น้อยนะครับ บรรยากาศดีพี่น้องครับ เรากลับเข้าไปสู่บรรยากาศบ้านเฮาต่อ นี่ผมอยู่ที่บ้านครับพี่น้อง อยู่ที่บ้านนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันพี่น้อง บรรยากาศดีครับอันนี้หมู่บ้านของหมอลำไก่น้อยครับ มันมีหลายต้นอยู่พี่น้องแต่ว่าต้นนี้อยู่ข้างทาง แซ่บๆพี่น้อง ไปกินนำเพิ่นของเพิ่นเพิ่นว่าเฮา มันบนของผมครับ <coughs> ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับพี่น้อง โอ้เจ็บขา หอนบานมารับไว้หน่อยครับ ก่อนจะออกไปงาน เริ่มหิวข้าวแล้วพี่น้อง ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ